ก่อนจะรื้อทำเองนะครับ ดูอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะ เพราะว่าเนี่ย น็อตมันเป็นน็อตประแจดาวนะครับ สี่ตัวเลยนะสำหรับรถ Toyota Yaris ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์นี่ไขยากนะ แล้วไม่ใช่ว่าเป็นประแจดาวที่เป็นชุดๆได้นะครับ ควรจะเป็นลูกบล็อกด้วยนะ เพราะว่าไอตัวประแจดาวแบบนั้นน่ะแรงมันไม่พอที่จะไขนะครับ น็อตที่ยึดเบาะมาเขาชอบใส่กันคายมาด้วยนะ เนี่ยครับแนะนำให้เป็นบล็อกแบบนี้นะ ถ้าไม่มีอาจจะต้องหาซื้อหน่อยนะครับ ถ้าจะทำเอง มาด้านในรถนะครับ เห็นไหมเห็นปลั๊กเหลืองๆไหมเดี๋ยวเราจะต้องถอดปลั๊กเหลืองๆ ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้คือปลั๊กแอร์แบ็กนะ ถ้าเรากระชากมันขึ้นมาเงี้ยแล้วมันรถมันคิดว่าทำงานแล้วมีปัญหานะครับ ตรงนี้เจอบ่อยๆนะ ยิ่งรถ ที่มีอายุหน่อยนะครับ ไอตัวแอร์แบ็กใต้เบาะเนี่ยชอบมีปัญหานะ อย่างเช่นพวก อ่า Honda Accord นะครับ จะเป็นปาวาน Gen เจ็ด หรือจะเป็นตัว Gen แปดก็เจอบ่อยนะครับ ปัญหานี้
อ่ะกิ๊บนะ กด ค่อยๆถอดนะครับ มันเสียกันบ่อยนะ อันเนี้ย เวลาเราถอดเบาะขึ้นน่ะ ระวังให้ดีนะ วิธีถอดนะครับ กดกดกิ๊บขาวนะ พอกดลงไปจนถึงล็อกปุ๊บดึงมันก็จะหลุดสลักออกมาอย่างนี้นะ นี่นะครับ ระวังให้ดีนะ เวลาเราถอดเราจะถอดเบาะเนี่ย ส่วนอันเนี้ยปลั๊กน่าจะเป็นปลั๊ก belt แหละ ไม่ได้มีอะไรหรอก นี่ เนี่ยแหละ ปัญหามันจะเป็นตอนนี้แหละ คือที่มันมีปัญหาคือตอนที่เขายกอ่ะเขาไม่ดูนะ แล้วมันกระชากสาย พอกระชากเสร็จรถมันก็คิดว่ารถชนนะ แล้วมันก็จะเสียเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราถอดได้เลย เดี๋ยวผมจะไปถอดข้างนู้นอีกตัวหนึ่งก่อนนะ เป็นรถที่แกะค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ต้องระวังอย่างสูงเลยนะ เพราะว่าเนี่ย เห็นไหม เอส อาร์ เอส Airbag เขามี Airbag อยู่นะครับ เป็นสายกระตุกแบ็กนะ สายกระตุก Airbag นะ ไม่รู้ว่าในเบาะมันมี Airbag ด้วยไหมนะ อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ยกแล้วจากน้ำหนักไม่น่ามี ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันมีใต้เบาะไหม แต่ว่ามันมีสายเบสาย Airbag อยู่ เพราะฉะนั้น ทำปานี่ปานี่หน่อยนะ ระวังระวังนะครับ อ่ะ เราต้องต้องถอดฝานี้นะ เมื่อสักครู่นี้ฝั่งคนนั่งผมถอดไปแล้ว มันจะมีวิธีถอดอยู่ สังเกตดูนะครับ ที่ตัวเขาอ่ะ มันจะมีร่องอยู่นะ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวขามันจะมีร่องอยู่เห็นไหมแล้วก็มีท่อลงมาถึงข้างล่างเลย มันต้องเขี่ยจากข้างล่างด้านล่างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ย มันจะต้องเขี่ยจากด้านล่างนี่ เห็นไหมมันจะมีท่ออยู่ตรงนี้ เขี่ยเข้าไปจนเจอเหล็กนะครับ มันจะเป็นเหล็กงองอ ติดอยู่นะ นี่เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดู เอาไขควงเนี่ยเข้าไปเงี้ย แทงเข้าไปเลย แล้วมันก็จะไปเจอเหล็กงองออยู่ข้างใน พอเกี่ยวปุ๊บมันก็จะหลุดแก๊บเลย เดี๋ยวผมเขี่ยกัน เนี่ยครับเห็นพลาสติกสีขาวที่อยู่ด้านในไหมเดี๋ยวผมจะเอาไขควงชี้ให้ดูนะ เข้าได้ไหมวะ นู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะเห็นไหมมันจะมีพลาสติกสีขาวอยู่เห็นไหม มันจะมีหัวเหล็กอยู่ตรงเนี้ย ให้เราแทงเข้ามาในนี้ แทงเข้าไปในนี้แล้วมันก็จะเจอหัวเหล็ก นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะเห็นไหมเห็นไหม นี่มันจะมีโค้งๆอยู่เห็นไหมโค้งๆอยู่ด้านข้าง นี่เราไขควงเนี่ยแทงเข้าไปอย่างนี้ โอ้ถ่ายยากชิบ ถ่ายโคตรยากเลยบอกให้ นะนี่เขี่ยเข้าไปครับ นี่เห็นไหมเข้าละนี่ เนี่ยเขี่ยเข้าไปแล้วดันออก เห็นไหมแล้วไปหาเหล็กด้วยนะมันติ้งแล้วมันดิ้งดิ้นหายนะหาเหล็กมาใส่คืนด้วยนะโอเคหลุดแล้วนี่ ดูนะหลุดแล้ว เนี่ยออกมาละเห็นไหมมันจะมีเหล็กเกี่ยวอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เหล็กมันกระเด็นไปไหนไม่รู้ร่วงอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวหาเหล็กก่อน เนี่ยครับเหล็กตัวที่เราเขี่ยออกมานะเมื่อกี้หาไม่เจอไม่รู้ที่ไหน แล้วก็ไอตัวปรับสูงต่ำตรงเนี้ยไขน็อตออกแล้วก็ดึงออกได้เลยนะส่วนไอขาตัวเนี้ยเนี่ย อย่าไปอย่าไปอย่าไปเอามือดึงอย่างนี้นะครับเนี่ยเกี่ยวออกจากข้างใน เห็นไหม เนี่ยเกี่ยวออกจากข้างในได้ อย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ค่อยๆเอามันออกนะอันนี้มันเกี่ยวได้หมดเลยมันไม่ได้เป็นมันเป็นพลาสติกเกี่ยวเฉยๆอย่าไปดึงฝืนมันเนี่ยอันนี้ก็บีบออก นะอันนี้ก็อย่างนี้ เขี่ยออกเอา อย่างเงี้ย พยายามค่อยๆขยับมันออกนะเนี่ยอันนี้ก็ อันนี้ก็ดึงออกงี้อันนี้ก็ออกข้างหน้าอย่างนี้อ่ะ
หลังจากที่ดูคลิปสอนวิธีการถอด ครอบข้างกันไปแล้วนะครับสารภาพเลยนะถ่ายวิดีโอไว้ footage หายนะครับเพราะว่างานนี้ถ่ายมานานแล้ววิธีการใส่หุ้มเบาะนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของรถตู้คอมพิวเตอร์ไว้ให้ดูนะวิธีการเดินง่ายๆนะครับคล้ายๆกันเลย สอดสายเข้าด้านข้างนะครับแล้วก็พยายามรัดให้มันอยู่ด้านล่างนะให้มันอยู่ข้างๆของตัวพลาสติกที่สำคัญนะครับสายแอร์แบ็กนี่ระวังให้ดีนะอย่าไปกระตุกมันหรืออะไรเด็ดขาดนะทะนุถนอมมันหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันกระชากขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันเสียขึ้นมามีปัญหานะครับ วิธีการติดตั้งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดของตัวเบาะหลังกันนะครับว่าติดยังไงนะแต่ก่อนไปดูตัวเบาะหลังดูการกรีด รูใส่ เข้าไปในเบาะก่อนนะครับตรงที่มันเป็นหัวมันจะมันจะไม่มีรูนะเราจะต้องกรีด กรีดช่องลงไปนะครับอย่างนี้นะ
วิธีใส่คืนนะ อย่างนี้นะเขาจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม นี่ เราเอา เราเอาเหล็กอะ เสียบลงนะนี่เสียบลงมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมเสียบจากข้างบนลงข้างล่าง เข้าไปตามไม่เป็นไรแดงเดี๋ยวไม่เห็นเข้าไปตามล็อก ใส่ให้มันอยู่ในล็อกเนี่ย พอมันลงล็อกปุ๊บกดไปก็อยู่เลยเนี่ยไม่ออกละ เนี่ยแค่นี้เองง่ายๆ